นอนลงก่อน นอนลงก่อนคอย นอนลงก่อน เออ ไม่ต้องไปไหน โอ้วันนี้กล้วยเก่งมากเลยครับ ไหนมือมาให้แม่หน่อย มือให้แม่หน่อยเร็ว เอามือให้แม่ก่อน มือก่อน มือยกมือก่อนเร็ว กล้วยยกมือก่อน <laughs> ไม่มีแรงเลยครับ วันนี้ได้กี่โล วันนี้ลูกชายวิ่งได้ห้าโลครับ เก่งมากเลย หมดแรงเลยใช่ไหม หมดแรงเลย อันนี้ห้าโลค่ะ ห้าโล ห้าโล วิ่งได้ห้าโล ห้าโลกับลูกชาย ลูกชายเก่งมากเลยครับ เฉาก๊วย อันนี้ก็เก่ง อันนี้วิ่งไม่ได้กี่โล สามโลใช่ไหม วิ่งได้สามโลใช่ไหม เก่งมาก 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 เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลย หมดพลัง สนามเด็กเล่นค่ะ นี่ดึกมากแล้ว กี่โมงแล้วคะเนี่ย สี่ จะสี่ทุ่มแล้ว เหนื่อยไหม เก่งมากเลยลูกชายแม่ เก่งมากเลยครับ